สวัสดีครับ ตามที่ขอนะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือ พุทธซ้อนนะฮะ เข้าใจนะครับ ตรงนี้ พิมพ์อะไรเรียกยังไม่ถูกนะฮะ เดี๋ยวต้องศึกษาดู นะครับ ก็ตามที่คุณ TraiThep ขอให้นำชมตู้พระที่โชว์ในศูนย์หน่อย นะครับ ที่นี่ก็จะเปิดวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งหกห้า เปิดเป็นทางการนะครับ จึงเรียนมาให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ ก็จะมีพญานาค องค์ใหญ่ๆ สองตนนะฮะ มีศูนย์เรียนรู้นะครับ ศูนย์เรียนรู้ สารพัดนะฮะ สำหรับให้ทุกท่านมาเรียนรู้สร้างรายได้นะครับ มาชมศูนย์ตัวอย่าง ท่านที่ไม่มีบ้านอยู่นะครับ อยากได้ที่ดินทำกินก็มาลงชื่อไว้นะครับ เดี๋ยวทางมูลนิธิเราก็จะจัดสรรให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้ผมต้อง อทำงานนะ ออยู่ในนามมูลนิธิดินน้ำลมไฟสะอาด ผมเป็นประธานมูลนิธิ อาจารย์โจ๊กณัฐพลเกษสากรเป็นรองประธาน คุณเอคุณปุ้มเป็นกรรมการนะครับ อันนี้เราต้อง มีโอกาสเราก็อยากจะตอบแทนบุญคุณแผ่นดินนะครับ นะฮะ เพราะฉะนั้น ท่านที่ไม่มีโอกาสก็ อย่าน้อยใจ สักวันหนึ่งท่านต้องมีแบบผมบ้าง นะฮะเพราะฉะนั้นการที่ เรามาดูพระเนี่ยนะฮะ เราศรัทธาในสมเด็จพุทธจารย์โตเนี่ยนะครับผู้ที่สนใจเนี่ย จิตใจเราต้องสะอาดนะครับ มี นะโมพุทธายะอยู่ในใจนะคือเมตตาโมคือกรุณาพุทธคือปาณี ทาคือยินดียะคือเอ็นดูนะครับ เพราะฉะนั้นท่านอย่าเครียดนะฮะเครียดแล้วท่านก็ไปลงในเว็บไซต์ไปด่าคนนู้นด่าคนนี้ นะฮะผมมีหมออยู่คนหนึ่งเขาบอกคุณยอดช่วยเตือนหน่อยพวกที่ชอบ ลงแล้วตำหนิคนอื่นด่าคนอื่นดูถูกคนอื่น เขาบอกคนบุคคลเหล่านี้เนี่ยนะฮะเกิดมาก็มีปมด้อยนะครับ นะผมเลยถามว่าเราจะรักษาปมด้อยของคนเหล่านี้ได้ยังไงนะครับ อ้าวเดินชมไปเรื่อยๆนะฮะ เขาบอกว่าพวกนี้เนี่ยนะฮะมันเป็นสันดานขุดยาก ถ้าเป็นสันดอนขุดได้ อ่า แต่มีวิธีแก้ เขาจะชนะใจตัวเองหรือเปล่า นะวิธีแก้ก็คือ ทำให้เขามีสติ แต่การที่ มีสติเนี่ยนะมันจะต้อง นั่งสมาธินะฮะปฏิบัติธรรม อ่ะมาดูซุ้มนี้ ถ้าไม่มีสติ นะครับ ก็ นั่งสมาธิสักสามเดือน แต่ท่านต้องชนะใจตัวเองคือ ปิดวาจานะฮะ อ่าขอโทษนะฮะ เพราะว่าผมเข้าใจท่านดีนะฮะนะครับ มาดูคลิปแล้วก็ปรากฏว่ารู้สึกตัวเองจะเครียด นะครับ พวกเซียนพระก็บางคนก็ ขายพระไม่ออกนะฮะ โดนเฮียกุยด่าโดนอาจารย์โจ๊กสอน โดนไตรเทพออกคลิปไปนะฮะ คุณไตรเทพเขาก็พูดตอนหัวท้ายอยู่แล้วว่าที่ผมออกคลิปเนี่ยนะอย่ามาเชื่อผม นะผมเอามาเผยแพร่เขาเสนอยังไงผมก็เผยแพร่อย่างนั้น ท่านต้องฉลาดนะ อันนี้ก็พาชมศูนย์นะครับ การที่จะ ทำให้ตัวเองมีสติมีสมาธิมีสัมปชัญญะครบเนี่ยไม่ยาก ท่านข้อแรกท่านต้องชนะใจตัวเองก่อนด้วยการหนึ่งไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้า นะ อ่านะครับถ้าท่านยังทานเหล้ายังสูบบุหรี่อยู่ นะครับท่านก็รับกรรมของท่านไปก็แล้วกันนะฮะ อ่าทานเหล้าเนี่ยมันมีสูบบุหรี่ถามว่ามีประโยชน์ไหม ก็มีบ้างนะเขาเรียกว่าลดความเครียด ทานเหล้าล่ะ ทานเหล้าก็โอเค เหล้าทานน้อยๆ ก็คือเราทานเหล้าถ้าเราทานเยอะๆคือเหล้าทานเรา นะมันก็จะเกิดโทษมหันต์ต่อชีวิตครอบครัวของคุณ ข้อแรกเศรษฐกิจคุณไม่ดีแน่นอนคุณไปสูบบุหรี่คุณไปทานเหล้านะครับ เมื่อเมา ก็ ไม่พอใจใครไม่รู้จะระบายกับใคร ก็มาระบายกับพวก YouTube นะครับ พวกนี้หมอเขาบอกว่าเป็นโรคจิตขั้นรุนแรงนะครับ นะฮะ คุณไปด่าเขา คุณต้องเครียดอะนะคุณถึงถึงกล้าด่าเขาถ้าคุณไม่เครียดคุณคงไม่ด่าผมโดนด่าผมก็หัวเราะบอกเออ เพราะหมอบอกว่าพวกที่ชอบด่าคนใน YouTube เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นโรคชนิดหนึ่งโรคจิตขั้นรุนแรงผมถามว่ารักษาได้ไหม ก็บอกว่ารักษาได้นะครับ ไม่ใช่รักษาไม่ได้ แต่อยู่ที่เจ้าตัวเขาจะรักษาหรือไม่ นะครับ รักษาข้อแรกคือหนึ่งคุณก็อย่าไปดูเขาสิครับ หมอบอกถ้าคุณไม่ดูมันก็จบถูกไหมครับ ตอนนี้ ดันไปถ่างตาดูแล้วคุณก็ไปว่าเขาเนี่ยดูแม่พิมพ์ แม่พิมพ์เนี่ยสวยนะ นะครับ คุณไม่ต้องถ่างตาดูก็ได้นะคุณดูเสร็จแล้วคุณก็เครียด แล้วคุณไปด่าเขา อุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตาปลอมเฟซปลอมชื่อนะโอ้เสียเวลา เออด่าแล้วได้ตังก็โอเคอะนะ ด่าแล้วได้ตารางเนี่ยเสียเป็นสิ่งที่น่าห่วง นะครับนะอันนี้เชียงแสนนะครับ ผมพาท่านชม นะ ท่านด่าใครก็ด่าไปเถอะนะครับ ด่าผม ถ้าคุณมีความสุขคุณด่าไปได้เลยผมอ่านแล้วผมก็ขำ นะ แล้วคุณอย่าลืมว่าผมทำแต่บุญ คุณมาว่าผมเนี่ยนะฮะ ตอนแรกคุณก็ยังพอมีกินมีใช้หรอกนะครับ แต่สักพักหนึ่งผมว่าคุณจะต้องอดอดอยากอยากไม่ได้แช่งนะครับมันเป็นเรื่องที่ เป็นธรรมชาตินะฮะ คนทำดีคุณไปด่าเขาเนี่ย แสดงว่า คุณเองเนี่ย เป็นโรคขั้นรุนแรง รักษาข้อที่หนึ่งหมอบอกอย่าไปดู YouTube อ่าอย่าไปเปิดฟัง รักษาข้อที่สอง หยุดบุหรี่หยุดเหล้าตั้งหน้าตั้งตาทำหากิน เลี้ยงลูกเมียนะครับนะ เลี้ยงลูกเมียให้มีความสุขนะครับ ไม่ใช่ทำงานวันละสามร้อยนะฮะ เข้าลงขวดหมดอ่าเอาเอาอย่างนั้น แล้วรักษาขั้นตอนที่สามก็คือนั่งสมาธิ อ่านั่งสมาธิ อ่ารู้จักนั่งสมาธิ จัดระเบียบชนะใจตัวเอง ตั้งตัวเองเป็นมนุษย์ขึ้นมาก็คือตั้งตัวเองเป็นประธาน นะครับอ่าเข้าใจนะครับ นะเพราะฉะนั้น ที่ที่มาด่าเนี่ยทวนควรจะใส่นาฬิกา เขามีวัดความเครียดนะ นะครับถ้าใส่เข้าไปความเครียดขึ้น เก้าสิบเก้าจุดเก้า ก็คุณก็ ให้ลูกเมียเนี่ยนะฮะ ช่วยดูด้วยว่าตัวเองจะต้องส่งโรงพยาบาลเมื่อไหร่ ไม่ยากหรอกครับนะฮะ คนที่ชอบไปว่าคนอื่นเนี่ยมักจะเจอเรื่องสิ่งที่ น้อยที่สุดก็เจอคุกละ ครั้งแรกอาจจะรอลงอาญาครั้งที่สองก็คุกละ แล้วต้องไป ขายบ้านขายที่ดิน นะฮะหลายคนที่ผมพูดเรื่องจริงนะฮะ ขายบ้านขายที่ดินเอามาสู้คดีนะฮะ นะครับแต่ทุกวันนี้ก็ยังปากเก่งอยู่นะมันเป็นสันดาน นะอันนี้ชมชมไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่รู้จะบรรยายยังไงมันมันหลายองค์จัดนะฮะให้ชม นี่อันนี้ก็จะทดลองพิมพ์ คือในนี้มันจะมี แม่พิมพ์ แล้วผมก็กดลูกมันให้ดูด้วย ถ้ามีแม่ไม่มีลูกเป็นไปไม่ได้นะครับ นะยกเว้นเป็นหมัน อันนี้พยายามให้ ติดโควิดท่านไม่มาชมนะฮะนะครับอันนี้ก็ชมไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยว หาว่าเรา นะ ไม่เปิดให้ชมเลย วันนี้ ผมให้ท่านชมเนี่ยเป็นเป็นร้อย อ่าเป็นร้อยตู้ร้อยตู้ก็คือสองร้อยฝั่งนะครับ นะชมดูชมดูท่านไม่ได้มาดูนานตอนนี้เรียงเสร็จแล้วนะฮะ แต่จริงๆต้องเปิดไฟแต่ผมคิดว่าอย่างนี้ท่านเห็นชัดกว่า ท่านดูนะครับนี่คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ผมมีแม่พิมพ์เยอะขนาดนี้นะฮะมีลองพิมพ์เยอะขนาดนี้นะฮะ ผมยังได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองมีประวัติด้วย ก็ได้เป็นอีกยี่สิบก็เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผม เอาตำราบันทึกถึงมวลสาร ในการสร้างพระก็เลยได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจารย์โจ๊กก็ ใช้ ว่าเครื่อง ฟลูออเรสเซนต์สแกนว่าพระนี้สร้างจากอะไรนะครับ อันนั้นได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าหากมีวิเคราะห์คาร์บอนสิบสี่วิเคราะห์จากจากประเทศไหนก็ช่าง ทางอาจารย์โจ๊กตีให้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ผมบอกอาจารย์ทำไมให้น้อยจังจริงๆแล้วเนี่ยใบสทนเนี่ย อาจารย์โจ๊กต้องให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจารย์โจ๊กบอกมันไม่ใช่สทน หรือใบคาร์บอนสิบสี่เนี่ยอันนี้ต้องเอ่ยถึงสทน เพราะว่าผมไปวิเคราะห์มาแล้วพูดถึงคาร์บอนสิบสี่ดีกว่า ถอนคำว่าสทนนะฮะ คาร์บอนสิบสี่ทั่วโลกเนี่ย แม่นที่สุดก็คือ อมีเยอรมันอเมริกาญี่ปุ่น แต่ที่เขา ยอมรับก็คือนิวซีแลนด์เพราะว่านิวซีแลนด์เป็นประเทศที่มาตรฐาน ในเรื่องของเช็คคาร์บอนสิบสี่หรือไนโตรเจนสิบสอง นะครับ อันนี้เรียนให้ทราบนะครับ มีเซียนบางคนมายอมยอมรับต่อหน้าผมเลยนะครับ คุณยอดรู้ไหมปกติผมมีรายได้วันหนึ่งกำไรเป็นแสน ตอนนี้ต้องติดลบ เพราะคุณยอดทำเอาความจริงมาเปิดเผยเนี่ยนะ อ่าแต่ตอนนี้ผมบอกเอาสิ ถ้าคุณยอมรับที่นี่เป็นหลักฐานที่แท้จริงคุณก็มา เข้ามาที่ครับมาร่วมงานกันนะฮะ เออนะครับไม่เห็นยากอะไรนะฮะ ตอนนี้ก็เห็นบอกโอ้อยู่ดีกินดีละ นะครับเพราะว่า ผมได้ทำ ธุรกิจเกี่ยวกับทุกอย่างที่คุณยอดแนะนำตั้งโรงงานปุ๋ย ทำนู่นทำนี่อ่านะครับ ปรากฏว่าตอนนี้จากที่แย่ๆตอนนี้ขี่พอร์ตแล้วอันนี้ คือเขาเล่าให้ฟังนะฮะ อ่าผมเองผมก็ไม่เคยเห็นตัวตนเขาหรอกเขาก็ไลน์มา เข้ามาถามว่า คุณยอดนี่เปิดศูนย์มานี่ทำลายอาชีพผมเลยนะครับ ผมบอกว่าถ้าทำของปลอมอ่ะอย่าไปทำเลยนะบาปกรรม ช่วย เปลี่ยนอาชีพเถอะนะอย่ามาขายพระเลย อ่านะเช่นไปทำปุ๋ย อ่าทำอะไรที่อาชีพเกษตรเนี่ยผมสนับสนุนได้ นะครับ อันนี้ก็เรียนเรียนให้ทราบนะครับ เอาอย่างนี้นะครับอันนี้ดูทดลองพิมพ์ไปก่อน อ่าแล้วท่านมาชมเองนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวผมเปิดเผยให้ท่านดูหมดท่านจะไม่มานะครับ เปิดวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งหกห้านะครับ นะครับอันนี้ก็ดูกันไปให้ทั่วหน้าทั่วตา เป็นแม่พิมพ์หลากหลายแม่พิมพ์ เพียงแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของแม่พิมพ์นะครับ ตอนนี้กำลังหาพื้นที่สร้างโชว์ เอ่อ เป็นห้องหนึ่งเลยติดแอร์ให้เย็นเจี๊ยบ นะแล้วก็ เอาแม่พิมพ์ไปโชว์ อ่าแล้วก็อีกอีกหลังหนึ่งก็ทำเป็นทดลองพิมพ์เพราะว่าแสนกว่าชิ้นท่านพอจะดูเสร็จก็ต้องใช้เวลานะครับ อ่าแล้วก็โชว์พระสมเด็จ พระสมเด็จเนี่ย ก็อนาคต ก็จะโชว์ที่กรุงเทพนะครับนะกำลังติดต่อสถานที่อยู่นะครับ ท่านดูนะฮะนี่คือแม่พิมพ์โบราณ ก่อนที่สมเด็จท่านจะเป็นสมเด็จก็แล้วกันมีตั้งแต่สอง สามห้าสามเป็นต้นมานะครับนะนี่นี่เราให้ดูหลักฐาน นะครับโอเคนะครับไว้พบกันนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับคำขวัญของจีนนะครับ เป็นคำขวัญที่ยิ่งใหญ่ผู้รับมีความสุขนะครับผู้ให้มีความสุขยิ่งกว่านะครับ คำนี้อยากจะให้ ทุกๆคนนำไปใช้นะครับ ควรจะเป็นผู้ให้นะครับ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่ได้ชมคลิป ของคุณ TraiThep นะครับ ตอนนี้ศูนย์ก็เปิดแล้วนะครับ ชมเสร็จแล้วมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้สำหรับเกษตรกรนะครับทางเรามีโครงการ นะแก้จนถาวร ภายใต้โครงการหนึ่งปีหลุดหนี้สองปีอยู่ดีสามปีมีเงินฝากนะครับทำไมถึงคำว่าแก้จนถาวรการแก้จนถาวรนี้คือต้องพวกเกษตรกรนี้ก็คือหนึ่ง ต้องลดต้นทุนสองเพิ่มผลผลิต ทางเราจึงสร้างเตา ขึ้นมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้ นะฮะเตาสแตนเลสหนึ่งใบ ปุ๋ยหนึ่งกระสอบมูลค่า หนึ่งพัน บาทส่งถึงที่ทั่วไทยนะครับ อ่านี้ท่านลองไปใช้ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้ดีท่านอยากจะใช้เป็นร้อยๆไร่ก็ซื้อเตาลูกใหญ่ไป ดูในคลิปนะครับ เรื่องที่สอง ลดต้นทุนทางเราสร้างฮิวมิกขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าฝนเทียมฝนแล้งก็ไม่กลัว ฉีดได้ตลอดขวดละหกร้อยบาทแล้วก็ หนึ่งขวดใช้ได้ถึง สิบไร่ตกไร่ละหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองดูสักขวดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ และที่สาม ทางเราก็จะมีปุ๋ย ที่เขาเรียกว่าหมอดินหมอหมอพืชสารพัดหมอนะฮะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้กระสอบเดียวนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ให้ท่านทดลองใช้ดูใช้ดีแล้วก็ผลผลิตเพิ่มค่อยสั่งเยอะๆนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องสุขภาพบ่อเลี้ยงปลาเพาะเห็ด เรื่องอื่นๆอีกมากมายดูในคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ
สมัครสมาชิกได้ทันที ที่ ไลน์ โอ เอ ของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ หก ได้ทันทีครับ